วันนี้ผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งครับ เป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ทั้งความน่าสะพรึงกลัว แล้วก็สัจธรรมแห่งกฎแห่งกรรมเนี่ย ถูกถักทอเข้าไว้ด้วยกันอย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวของพระกินเณร พอได้ยินชื่อเรื่องแล้ว หลายคนคงรู้สึกสงสัยขึ้นมาในใจทันทีเลยใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ เป็นไปได้จริงๆ เหรอที่พระพุทธรูป องค์พระปฏิมาที่เราเคารพกราบไหว้ จะสามารถกินคนได้ แต่ก็นั่นแหละครับ ทุกตำนานมันย่อมมีที่มาที่ไป และจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่ามันน่ากลัวมากๆ ครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นที่วัดเก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่วัดแห่งนี้เนี่ยเขามีพระพุทธไสยาสน์หรือว่าพระนอนองค์ใหญ่ที่เก่าแก่มากๆ ครับ อายุกว่า 200 ปีเลยทีเดียว ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านมาโดยตลอด แต่แล้ววันหนึ่ง องค์พระที่เคยเปี่ยมด้วยความเมตตา ก็ได้กลายมาเป็นศูนย์กลางของเรื่องเล่าที่น่าสยดสยองขึ้นมาครับ และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของตำนานที่ว่ากันว่า พระพุทธรูปกินเณร เรื่องเล่าที่ทำให้ผู้คนในละแวกนั้นเนี่ย ต่างพากันขวัญผวา แล้วก็ถูกพูดกันไปปากต่อปาก จนหลายคนเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง เรื่องมันมีอยู่ว่าในเช้าวันหนึ่งครับ ชาวบ้านที่มาทำบุญที่วัดตามปกติเนี่ย ก็ต้องตกใจกันสุดขีดกับภาพที่เห็นตรงหน้าเลยครับ เพราะว่าที่บริเวณพระโอษฐ์หรือว่าปากขององค์พระนอนนะครับ ปรากฏว่ามีคราบเลือดสดๆ แล้วก็มีเศษผ้าจีวรของสามเณรบุญรอด ซึ่งเป็นเณรที่เพิ่งหายตัวไปอย่างลึกลับ ติดอยู่ พอเจอหลักฐานคาตาแบบนี้ ชาวบ้านก็เลยปักใจเชื่อไปในทางเดียวกันเลยครับว่า นี่มันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ นั่นก็คือพระพุทธรูปได้กลืนกินสามเณรน้อยเข้าไปแล้ว แต่ว่านะครับ เบื้องหลังตำนานที่มันดูน่ากลัว แล้วก็เหนือธรรมชาตินี้เนี่ย ความจริงที่ซ่อนอยู่ มันกลับมืดดำแล้วก็โหดร้ายยิ่งกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีปาฏิหาริย์อะไรเลย แต่มันคือการกระทำของมนุษย์ใจบาปคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าหลวงพี่ทอง พระที่ขึ้นชื่อว่าอารมณ์ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ ความจริงในวันนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ คือหลวงพี่ทองเนี่ยเขาไปนัดคุยกับเพื่อนที่เป็นนักเลงอยู่ในกุฏิ แล้วเณรบุญรอดซึ่งตอนนั้นอายุแค่ 12 ขวบเองครับ ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของเด็ก ก็เลยไปแอบฟัง พอหลวงพี่ทองจับได้เท่านั้นแหละครับ โอ้โห ความโกรธก็พุ่งขึ้นมาจนควบคุมตัวเองไม่อยู่เลยครับ เผลอใช้เท้าเตะเข้าไปที่ร่างของเณรน้อยอย่างแรงจนเสียชีวิตคาที่ พอสร่างจากความโกรธ ความกลัวก็เข้ามาแทนที่ครับ หลวงพี่ทองก็เลยรีบเอาศพไปฝังเพื่อทำลายหลักฐาน แล้วก็วางแผนสร้างเรื่องโกหกคำโตขึ้นมาเพื่อโยนความผิดทั้งหมดให้พ้นตัว แล้วในเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ มันมีพยานรู้เห็นด้วยหนึ่งคน ก็คือเณรแดง เพื่อนของเณรบุญรอดนั่นเองครับ แต่ด้วยคำขู่ของหลวงพี่ทองที่ว่า ถ้ามึงเอาเรื่องนี้ไปบอกใคร กูก็จะฆ่ามึงให้ตายด้วย มันก็ทำให้เณรแดงไม่กล้าปริปากบอกใครเลยครับ ต้องเก็บความลับที่น่ากลัวนี้ไว้คนเดียวด้วยความหวาดกลัว ส่วนแผนการจัดฉากของหลวงพี่ทองเนี่ย ต้องบอกว่าเลือดเย็นแล้วก็แยบยลมากๆ ครับ เขาไปฆ่าลูกหมาในวัด แล้วก็เอาเลือดของมันเนี่ยไปป้ายที่ปากขององค์พระนอน เอาเศษจีวรของเณรบุญรอดไปวางไว้ใกล้ๆ จากนั้นก็แสร้งทำเป็นคนมาเจอคนแรก แล้วก็โวยวายตีโพยตีพาย จนทุกคนเชื่อสนิทใจเลยครับว่า พระพุทธรูปกินเณรเข้าไปจริงๆ เวลาผ่านไป 3 ปีครับ หลวงพี่ทองก็สึกจากความเป็นพระ กลายเป็นคนธรรมดาที่ชาวบ้านเรียกกันว่า ทิดทอง ดูเผินๆ เหมือนทุกอย่างจะเงียบหายไปกับกาลเวลาแล้วใช่ไหมครับ แต่เปล่าเลยครับ กงล้อแห่งกรรมที่เขาเคยหมุนเอาไว้ในอดีตเนี่ย มันเพิ่งจะเริ่มต้นทำงานของมันอย่างจริงจังต่างหาก ก็อย่างที่คนโบราณเขาว่ากันแหละครับว่า หว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น กฎแห่งกรรมเนี่ยมันยุติธรรมเสมอ ไม่มีใครหนีพ้นหรอกครับ แม้ว่าทิดทองจะพยายามลืมอดีตที่เลวร้ายแค่ไหน แต่ผลของกรรมชั่วที่เขาเคยก่อไว้ มันก็เริ่มย้อนกลับมาทวงคืนอย่างสาสมเลยทีเดียว ชีวิตของทิดทองหลังจากนั้นคือดิ่งลงเหวเลยค่ะ เริ่มจากถูกกล่าวหาในคดีฆ่าคนตาย ทั้งๆ ที่ตัวเองไม่ได้ทำ แต่หลักฐานดันเป็นมีดของเขาเองที่ถูกขโมยไปใช้ พอเข้าไปอยู่ในคุก แขนข้างที่เคยเตะเณรบุญรอดก็เกิดเน่าเปื่อยขึ้นมาโดยไม่รู้สาเหตุ จนสุดท้ายต้องถูกตัดทิ้งครับ และในบั้นปลายชีวิตช่วงสงครามโลก เขาก็ถูกทหารญี่ปุ่นจับตัวไป แล้วก็หายสาบสูญไปเลย ไม่มีใครได้ข่าวอีกเลยครับ เหมือนกับที่เขาเคยทำให้เณรบุญรอดต้องหายสาบสูญไปนั่นเอง เห็นไหมครับว่ากฎแห่งกรรมมันเที่ยงธรรมขนาดไหน ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับทิดทองเนี่ยมันสะท้อนการกระทำของตัวเองในอดีตทั้งนั้นเลยครับ การที่เขาไปใส่ร้ายองค์พระผู้บริสุทธิ์ สุดท้ายเขาก็ถูกใส่ร้ายด้วยอาวุธของตัวเอง การที่เขาใช้กำลังทำร้ายคนอื่น สุดท้ายเขาก็ต้องสูญเสียอวัยวะที่ใช้ก่อเหตุ และการที่เขาทำให้คนคนหนึ่งต้องหายสาบสูญไป สุดท้ายชะตาชีวิตของเขาเองก็ต้องจบลงด้วยการหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยเหมือนกัน เรื่องราวชีวิตของทิดทองเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่ตำนานที่เล่าสู่กันฟังเฉยๆ แต่มันเป็นเหมือนอุทาหรณ์ชั้นดีที่สะท้อนให้เห็นถึงหลักธรรมคำสอนข้อสำคัญมากๆ ในทางพระพุทธศาสนา นั่นก็คือเรื่องของผลแห่งกรรมอันหนัก หรือที่เรียกว่าครุกรรมนั่นเองครับ ในทางธรรมเนี่ยครับ การไปทำร้ายหรือประทุษร้ายต่อผู้ที่มีคุณธรรมสูงส่งเนี่ย ถือเป็นกรรมที่หนักหนาสาหัสมากๆ เลยนะครับ ที่เขาเรียกว่าอนันตริยกรรม มันคือกรรมหนักที่ให้ผลทันที แบบว่าไม่ต้องรอชาติหน้าเลยครับ เห็นผลในชาตินี้หรือไม่ก็ในชาติถัดไปทันทีแบบไม่มีอะไรมาคั่นได้เลย และผู้ทรงคุณที่ว่าเนี่ยมีใครบ้างล่ะ ก็คือท่านเหล่านี้แหละครับ ตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ ไล่มาจนถึงพระอริยบุคคล ผู้ที่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ รวมถึงบิดามารดาของเราเอง หรือแม้กระทั่งหมู่สงฆ์ผู้สืบทอดพระศาสนา การไปล่วงเกินท่านเหล่านี้เนี่ยนะครับ ถือเป็นบาปหนักมากๆ เลย และนี่คือวิบากกรรมหรือว่าโทษ 10 ประการที่อาจจะเกิดขึ้นกับคนที่ไปทำร้ายผู้ทรงคุณ ซึ่งถ้าเราลองย้อนกลับไปดูชีวิตของทิดทอง โห เรียกว่าเข้าข่ายแทบจะทุกข้อเลยครับ ทั้งการเจ็บป่วยหนัก การสูญเสียต่างๆ และการพบกับจุดจบที่น่าอนาถ เป็นอุทาหรณ์ที่ชัดเจนมากๆ เลยนะครับ ถึงผลของการกระทำของตัวเอง
ท้ายที่สุดแล้วนะครับ ตำนานเรื่องพระกินเณรนี้ก็ได้ทิ้งคำถามที่ลึกซึ้งมากๆ ไว้ให้เราทุกคนได้กลับมาขบคิดกับตัวเองว่า ในทุกๆ การกระทำ ทุกๆ คำพูด และทุกๆ ความคิดของเราในแต่ละวันเนี่ย เรากำลังสร้างกรรมแบบไหนให้กับชีวิตของตัวเองในอนาคตกันแน่ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางช่องด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ภูผาแลนด์ ดินแดนแห่งสาระดีๆ ขอบคุณครับ